รอดว่างั้นเถอะ
ครับผม
เป็นอย่างอื่นก็ไม่รอดนะ
อืม
ตื่นเต้นทำให้ผอไง
อ่า กด
มันได้14
ขอโทษครับ
14กด
ไม่เป็น17หรอ
ใช่อันนี้กดตา20ครับผม กดอีกกดยังไงไปเรื่อย นั่งดู
เกินแน่เลย
ได้อยู่
เอาเลย
ตื่นเต้นอ่ะมีกล้อง
<laughs> เดี๋ยวอัพ YouTube ให้ครับ
จับบ่อยๆแล้วค่อยเดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวสิ้นปีจะจัด battle 5 ลูก
เครื่อง auto นะครับ ทีเดียวเลยปั๊บ เลเวลเลย
มันหงายหลังไปหน่อยอยู่แหงแล้ว
อืม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหมู่หน่อยนะครับ
มันต้องปรับน้ำไหมอ่ะ
ดึงมา
ไม่ต้อง
เนี่ยโอเคพอแล้ว
ถ่ายรูปรวมหน่อย
ปุ่มกลางคือ double shot กดนะครับ
กดเลยครับ
แก้วสวย
นี่บ่ต้องปล่อยน้ำทิ้งไหมครับ
ไม่พี่กดแล้ว
อ๋อ
เอาดูสีน้ำกาแฟสวยมากครับ
อ๋อมันขึ้นวินาทีให้ด้วย
ใช่ อันนี้มันก็จะตัดประมาณสักไม่เกิน50อ่ะ
ตามกูหัวตรงไหน
เดี๋ยวถึงตอนชิมแล้วครับ ต้องขอบคุณออริล่าคาเฟ่ที่ให้ใช้เครื่องนะครับ
เอาใส่น้ำแข็งไหมครับผม